ฉันชื่อน้ำหวาน ฉันดูแลร้านที่ได้รับมรดกตกทอดจากคุณแม่ คุณแม่ของฉันเสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคมะเร็ง ฉันออกจากงาน ฉันเกือบจะเป็นซึมเศร้าอยู่นาน จนกระทั่ง ฉันตัดสินใจที่จะเปิดร้านนี้เป็นร้านคาเฟ่ขายเครื่องดื่มและขนม ฉันไม่ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาก่อนหน้านั้น ฉันไม่เคยเรียนเกี่ยวกับการทำขนมหรือการเป็นบาริสต้า ฉันต้องเริ่มความรู้ใหม่ทั้งหมด เพื่อทำร้านนี้ให้สำเร็จให้ได้ ในที่สุดร้านของเราก็เปิดสักที เป็นเดือนแรกๆที่ฉันได้ทำงานร่วมกับลูกน้องไม่กี่คน ที่เป็นบาริสต้าแล้วก็เป็นพนักงานเสิร์ฟในร้าน คาเฟ่ของฉันเปิดแล้วในถนนสายนี้ จะต่างไปก็เพียงแต่ไม่มีแม่คอยอยู่ในร้านเหมือนเดิม เพราะแต่ก่อนร้านนี้เป็นร้านขนม เป็นร้านขนมเค้กแล้วก็เป็นร้านขนมอบธรรมดาทั่วไป แต่ฉันได้เปลี่ยนมัน และเงินก้อนสุดท้ายก็เสียไปแลกกับกำไรที่ผ่านเข้ามา ไม่รู้ว่าร้านของเราจะเปิดได้อีกนานแค่ไหน แต่ฉันก็อยากจะทำงานนี้ให้ถึงที่สุดนะ ในวันนั้น ฉันออกไปผ่อนคลายหน้าร้านหลังจากที่พวกเราเหนื่อยกันมาก มีลูกค้าเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆ ไม่ถึงกับได้กำไรมหาศาลแต่ก็พออยู่ได้ ฉันก็ภูมิใจที่เห็นคาเฟ่ของฉันดำเนินไปด้วยดี เวลาที่ฉันได้ออกมาหน้าร้านคาเฟ่แห่งนี้ ฉันจะรู้สึกคิดถึงแม่แล้วก็มีความสุขอย่างแปลกๆอยู่คนเดียว ฉันเลิกกับแฟนไปแล้วน่ะ ตั้งนานแล้วก่อนที่แม่จะเสียเพราะฉันไม่มีเวลาให้เขา ฉันก็เลยตัดสินใจตอนที่แม่ป่วย ฉันทิ้งทุกคนทั้งเพื่อนแล้วก็แฟน ฉันเหลือตัวคนเดียว แต่ตอนนี้ก็มีร้านคาเฟ่แห่งนี้ ที่ฉันได้รับมันมา จากแม่ และเป็นเครื่องหมายแห่งความรักของฉันกับแม่ ฉันตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด ฉันน้ำหวาน จากนี้ก็เป็นเจ้าของร้านแล้ว ในวันนั้น ฉันบังเอิญเจอใครคนหนึ่ง เธอผ่านเข้ามาที่หน้าร้านคาเฟ่ของฉัน และเป็นลูกค้ารายหนึ่ง ฉันต้องเข้าไปดูร้านเองเพราะว่าลูกน้องลาหยุดงานไปหลายคน ด้วยปัญหาโรคระบาดเล็กน้อย ฉันก็เลยเข้ามาคุมร้าน แล้วก็คอยบริการลูกค้าแทนทุกคน ฉันคุ้นหน้าผู้หญิงคนนี้ เหมือนจะเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน ในที่สุดฉันก็จำเธอได้ เธอเคยเป็นดารานักแสดง เคยเป็นดาวร้ายในละครที่กำลังรุ่งในสมัยก่อนตอนฉันยังเด็ก แต่ฉันไม่เห็นเธอหน้าจอทีวีอีกเลยนานมาก อาจจะเกือบ10 ปีแล้วที่ดาราคนนี้หายไปจากวงการ เธอดูไม่เปลี่ยนไปเลย เธอดูยังสาวมาก และเธอยังดูสวยขึ้นอีกต่างหาก ฉันนึกชื่อดาราคนนั้นไม่ออก มันติดอยู่ที่ริมฝีปากของฉัน ฉันต้อนรับเธอเข้ามาในร้านคาเฟ่ เธอสั่งกาแฟ และฉันก็ตั้งใจชงให้เธออย่างดี ด้วยสูตรของเราที่เป็นสูตรพิเศษ จากเมนูที่เธอสั่งดูก็รู้ว่าเธอรักสุขภาพ เพราะเป็นกาแฟที่ไม่ใช้น้ำตาล เป็นกาแฟคีโต ฉันต้อนรับเธอในบรรยากาศที่อบอุ่นของคาเฟ่แห่งนี้ จริงอยู่ว่าจะได้พบผู้คนมากมาย ลูกค้าก็มีหลากหลายทั้งผู้ชายผู้หญิง ทั้งเด็กและคนแก่ที่เข้ามานั่งทำงานที่ร้าน คาเฟ่ของเราเปิดให้คนเข้ามาทำงานอิสระได้ด้วย ก็เลยทำให้มีคนมานั่งทำงานที่ร้านบ่อยครั้ง แม้จะสั่งกาแฟแค่แก้วสองแก้วเท่านั้น ดาราคนนี้ฉันต้องเคยเห็นเธอมาที่นี่เป็นครั้งแรก ในที่สุดฉันก็นึกชื่อของเธอออกว่า เธอก็คือ คุณเค้ก นักแสดงที่หายหน้าไปจากวงการนานมาก ฉันเคยได้ยินข่าวการแต่งงานของเธอ และได้ยินข่าวแว่วๆเรื่องการหย่าร้าง ความจริง ฉันไม่ค่อยได้ติดตาม พวกสื่อบันเทิงเท่าไหร่ ฉันเลยไม่ค่อยได้สนใจ ถ้าเกิดฉันจำเธอไม่ได้จริงๆ คงนึกว่าเธอเป็นแค่คนธรรมดาทั่วไป บางทีเธออาจจะลาวงการแล้วละมั้ง ดูจากการแต่งตัวของเธอ เธอน่าจะไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นพวกธุรกิจหรืองานอื่น หรือบางทีเธออาจจะแต่งงานใหม่แล้วก็ได้ ฉันก็คิดไป แต่ฉันก็ไม่ได้กล้าชวนอะไรเธอคุยมากนัก มันเป็นเรื่องยาก ถ้าเกิดไม่มีใครเปิดบทสนทนาก่อน ฉันก็เกรงใจ ไม่กล้าที่จะคุยกับลูกค้ามากนัก อาจเป็นข้อเสียของฉัน ตั้งแต่แม่ตาย ฉันที่เคยเป็นคนร่าเริงแล้วก็กล้าพูดอย่างมั่นใจกับผู้คน ตอนนี้ฉันระวังตัวมากขึ้น แล้วก็เก็บตัวมากขึ้น ฉันคิดว่าดาราคนนั้นคงมาที่นี่แค่ครั้งเดียว แต่ในช่วงวันหยุดที่ร้านเราเปิดและลูกค้าค่อนข้างเยอะ ฉันมองออกไปที่กระจกนอกร้าน และฉันก็เดินไปต้อนรับลูกค้าอยู่แถวนั้น เพื่อจัดดอกไม้บริเวณหน้าคาเฟ่ของฉันให้สวยงามยิ่งขึ้น จะได้ดึงดูดผู้คน ฉันเห็นคุณเค้กมาที่นี่อีกแล้ว และดูเหมือนจะมีแฟนคลับที่จำเธอได้ จึงไปขอถ่ายรูปกับเธอ คุณเค้กใส่แว่นตาดำ ฉันเห็นดูเหมือนว่าเธอจะเก็บตัว แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับใคร เธอปฏิเสธแฟนคลับหลายคนที่เข้ามาขอถ่ายรูป อย่างไม่เกรงใจ เธอบอกว่าเธออยากจะขออยู่คนเดียว เธอแต่งตัวเปรี้ยวมาก ฉันรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่แล้วก็สวย เธอคงดูแลสุขภาพอย่างดี ดูจากหุ่นของเธอ และผิวพรรณของเธอ ฉันว่าเธออาจยังทำงานถ่ายแบบ หรือรับงานโฆษณาบางอย่างก็เป็นได้ แต่ฉันไม่ใช่พวกที่จะติดตามข่าวสารของดาราจริงๆ ฉันเลยไม่ได้ถามเธอ และฉันก็ไม่ใช่คนที่ชอบดูละครด้วย ฉันต้อนรับเธอเหมือนคนธรรมดา ไม่คิดว่าเธอเป็นดาราคนหนึ่ง แต่ฉันรู้สึกเหมือนกับเธอเป็นลูกค้าคนหนึ่งของที่ร้านคาเฟ่เรา ฉันให้ลูกน้องปฏิบัติแบบนั้น ไม่ต้องฮือฮาหรือทำเหมือนร้านเรามีดารามานั่ง ฉันไม่อยากให้มีคนมามุงกันที่นี่ เพราะว่าลูกค้าบางคนที่เขาไม่เกี่ยวด้วยอาจจะเสียความเป็นส่วนตัวได้ ฉันเป็นคนชงกาแฟและเอาไปให้เธอเอง เพราะพนักงานหลายคนไม่กล้า กลัวว่าจะทำอะไรไม่ดีออกไป ให้คุณเค้กรู้สึกอึดอัด ฉันรู้ว่าเธอคือใคร แต่ฉันทำเหมือนไม่รู้จัก ฉันเดินไปเสิร์ฟกาแฟให้กับเธอที่โต๊ะ พร้อมทั้งขนมที่เธอสั่ง ในวันนี้ดูเหมือนจะเป็นวันปลดปล่อยของคุณเค้กละมั้ง เพราะเธอสั่งของหวานเยอะทีเดียว และเธอก็นั่งอยู่ที่ร้านจนเย็น นั่งทำงานของเธอเงียบๆ ใน iPad และโน้ตบุ๊กของเธอ เธอไม่ได้พูดจากับใครเพียงแค่สั่งขนม ของหวานและกาแฟไม่กี่แก้ว นี่ก็เย็นมากแล้วแต่คุณเค้กก็ยังไม่ออกจากร้าน เธอเป็นลูกค้าคนสุดท้ายของเราที่เหลืออยู่ เธอดูจะยุ่งๆ แต่เธอก็ดูสงบมาก ฉันพยายามจะไม่มองไปทางเธอ เพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวของลูกค้าให้ได้มากที่สุด แต่ก็ต้องยอมรับว่าความสวยของเธอนั้น มันโดดเด่นอย่างหาได้ยาก ฉันเป็นผู้หญิงด้วยกัน แต่ก็อดอิจฉาแล้วก็อดแอบมองเธอไม่ได้ เธอเป็นคนที่สวยจริงๆ ถึงเธอจะเคยเป็นดาวร้ายในวงการมาก่อน เธอสวยกว่านางเอกหลายคนในความรู้สึกของฉันด้วยซ้ำในตอนนั้นที่ฉันเผลอคิดแบบนั้น สวยในแบบที่เป็นเธอ เธอมีความเย่อหยิ่งทะนงตน และมีความดุเล็กๆ ที่ทำให้คนอื่นต้องเกรงกลัว และเกรงใจเธอ เธอมีรัศมีบางอย่าง ที่เป็นรัศมีของคนดัง แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็มีความเป็นผู้หญิงที่เรียบง่ายอยู่ในตัว ฉันชอบสังเกตลูกค้าบางทีช่วงที่ฉันไม่มีอะไรทำ หรือว่าฉันกำลังว่าง ฉันพยายามจะเลือกเพลงในคาเฟ่ให้เข้ากับบรรยากาศที่สุด วันนั้น ฉันส่งคุณเค้กออกจากร้านเป็นลูกค้าคนสุดท้ายโดยไม่พูดอะไร นอกจากคำว่าขอบคุณ เธอกลับไป และในอีกหลายวันต่อมา เธอก็มาที่ร้านของเราอีกแล้ว ฉันจำเป็นต้องจำเธอได้ และจำได้ด้วยว่าเธอชอบสั่งเครื่องดื่มอะไรเป็นพิเศษ ฉันบอกเครื่องดื่มนั้น โดยที่เธอไม่ทันจะอ้าปากสั่งด้วยซ้ำ เธอคงประทับใจในความใส่ใจของฉัน แต่ฉันเป็นคนที่จดบันทึก ความชอบและเมนูอาหารพิเศษของลูกค้าได้ ฉันมักจะจดเอาไว้ และลูกค้าบางคน อย่างเช่นเธอ ฉันก็จะบันทึกเอาไว้ในหัวสมองของฉันว่า เธอชอบเครื่องดื่มอะไรเป็นพิเศษ หวานมากหรือน้อย หวานกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นแบบไหน เพื่อไม่ให้ทำผิดพลาด ฉันมักจะระวังและทบทวนอยู่เรื่อย ในตอนนั้นที่คุณเค้กรับเครื่องดื่มของเธอ และเลือกที่นั่ง ฉันคิดว่าจะตกแต่งร้านด้วยดอกกุหลาบ ฉันก็เลยนำดอกไม้ไปแต่งที่โต๊ะที่เธอนั่งด้วย คุณเค้กในวันนี้ เธอดูสบายและผ่อนคลายก็จริง แต่เธอมีกลิ่นหอมอยู่รอบตัว และความสวยของเธอก็ทำให้ฉันต้องหยุดมอง คุณเค้กอยู่ดีๆ เธอก็หันมามองหน้าฉัน และเธอก็พูดกับฉันในตอนนั้น ก่อนที่เธอจะนั่งโต๊ะ ฉันขอบคุณมากนะคะ ที่คุณจำได้ว่าฉันชอบกินอะไร คราวหน้าก็เอาแบบเดิม ฉันชอบกินอะไรเดิมๆนะคะ ไม่นึกว่าคุณจะจำได้ด้วย นี่คุณเป็นเจ้าของร้านนี้เหรอคะ ฉันชอบบรรยากาศร้านมากๆเลย ก็เลยมาบ่อยๆในพักหลังมานี้ มันหายากมาก สถานที่ที่ฉันจะทำงานได้อย่างสงบจิตใจ บางวันฉันนั่งนานไปหน่อย ทำให้คุณต้องปิดร้านเย็นต้องขอโทษด้วย แต่ที่เนี่ยฉันมาทีไรก็คิดงานได้ ก็เลยอยากจะมานั่งนานๆ คุณคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะที่อุดหนุนร้านของฉันน่ะ ความจริงฉันเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่แห่งนี้เองล่ะค่ะ ฉันว่าฉันจำคุณได้นะคะ คุณก็คือคุณเค้ก นักแสดงชื่อดัง อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ฉันไม่ได้รับงานละครแล้วล่ะค่ะ ฉันทำธุรกิจส่วนตัว แต่ฉันก็พอจะมีเวลาว่างบางวัน จะบอกว่าว่างก็ไม่ได้ด้วยสิ เหมือนกับเป็นเวลาที่ฉันมานั่งทำงานนอกสถานที่ได้นะคะ อยู่ที่ทำงานฉันเครียด แล้วก็อยู่ที่บ้านมันน่าเบื่อเกินไป ฉันก็เลยอยากหาสถานที่ดีๆแบบนี้ ต้องขอบคุณมากที่คุณเปิดร้านนี้มา แต่ก่อนไม่มีร้านอะไรแบบนี้นะคะ ฉันหาอยู่นาน ตรงนี้มันใกล้บ้านแล้วก็ที่ทำงานของฉันพอดีเนี่ย ขอโทษที่แวะมารบกวนบ่อยๆที่ร้านของคุณ ไม่เป็นไรเลยค่ะ คุณเค้กมาได้เสมอเลยนะคะ ร้านของดิฉันยินดีต้อนรับคุณนะคะ นี่ค่ะดอกกุหลาบที่จะช่วยทำให้บรรยากาศดีขึ้น ถ้าคุณคิดว่ามีอะไรจะชี้แนะหรือว่าแนะนำทางร้านเราก็บอกได้เลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่ควรปรับปรุงแก้ไขฉันก็จะรับฟังแล้วก็นำไปลองปรับปรุงร้านให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ร้านเราเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นาน ยังไงยังต้องการคำชี้แนะจากลูกค้านะคะ ฉันยินดีต้อนรับคุณเสมอค่ะ ฉันบอกกับคุณเคสไป ฉันแค่ทำหน้าที่ให้เป็นเหมือนกับแม่ค้าที่บริการลูกค้าเท่านั้น แต่ฉันรู้สึกดีใจและหัวใจฉันเต้นอย่างพองโตด้วยความภูมิใจในที่สุดร้านฉันก็ขายออกและมีคนชื่นชอบเป็นลูกค้าประจำ และหนึ่งในนั้นก็เป็นคนที่เคยดังมากๆอย่างเธอด้วย การที่เธอมาที่นี้เธอไม่รู้หรอกว่าเธอทำให้ร้านของฉันดูดีขึ้นเยอะเลย และเรียกลูกค้าขาประจำคนอื่นๆได้อีกด้วยพอมีเธอนั่งอยู่ที่นี่ เธอเหมือนกับแสงไฟที่ส่องสว่างออกไป ฉันเองก็ต้องขอบคุณเธอเหมือนกัน แม้ไม่อยากจะทำให้เธอดูแตกต่าง หรือเป็นคนที่โดดเด่นเกินกว่าใครหน้าไหน แต่ฉันก็อดประทับใจที่เธอชื่นชมร้านของเราไม่ได้ ฉันอยากจะให้คุณเค้กมาที่นี่อีกเรื่อยๆ ถ้าเธอชอบร้านของฉันฉันก็ยินดีต้อนรับเธอเสมอ